三菱自動車。
สวัสดีครับเซลโอ๊กนะครับผมเซลโอ๊กวันนี้จะมีรถมาแนะนำนะครับผมเป็น Pajero สีแดงนะครับผมตัวท็อปขับ 4 นะครับ Elite Edition นะครับผมตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,684,000 บาทนะครับเป็นรถ test drive นะครับ ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณ 3,000 กิโลแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับตอนนี้เซลโอ๊กมีโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับมิตซู NKC ตากสินนะครับ ฟรีดาวน์นะครับผม เดี๋ยวมีรูปขึ้นตรงนี้นะครับตามภาพเลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเซลโอ๊กได้นะครับ ผ่อน 84 งวดนะครับอยู่ที่ประมาณ 24,000 นะครับผมคร่าวๆนะครับ ส่วนของแถมของแต่งอะไรพวกนี้มาคุยกับเซลโอ๊กครับท่านใดสนใจติดต่อเซลโอ๊ก NKC ตากสินครับ Mitsubishi NKC ตากสินครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ